สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำดอกไม้จันทน์ดอกแดฟโฟดิลนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีหนวดไม้จันทน์นะคะ กระดาษย่นสีขาว กระดาษย่นสีดำนะคะ แล้วแบบอีก4ขนาด กรรไกร ด้าย กาวลาเท็กซ์นะคะ เรามาเริ่มทำดอกกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะตัด เป็น กลีบกลางก่อนนะคะ กลีบกลางดอก อันนี้เราใช้แค่กลีบเดียวนะคะ แล้วจะทำ กลีบขอ นี้ถ้าจะให้ไวนิดนึงนะคะ เราใช้ ทบ อันนี้ดอกหนึ่งเราจะใช้3กลีบค่ะ กลีบขอ3กลีบนะคะ แล้วก็กลีบกออีก3กลีบ และนี่จะเป็นกลีบเลี้ยงนะคะ กลีบเลี้ยงแล้วก็ดอกตูม ดอกตูมจะมีทั้งหมด3กลีบ อันนี้ก็จะได้กลีบที่อยู่เป็นกรวยอยู่ตรงกลางนะคะ1กลีบนะคะกลีบขอ3กลีบ กลีบกอ3กลีบนะคะแล้วนี้ก็จะเป็นดอกตูม3กลีบแล้วนี้จะเป็นกลีบเลี้ยงค่ะสำหรับแต่ละดอกนะคะแล้วนี้เราจะทำดอกตูม1ดอกนะคะดอกบาน1ดอกก็จะมีกลีบเลี้ยง2ชิ้นต่อไปเป็นการทำเกสรค่ะ กะประมาณนะคะประมาณนิ้วครึ่ง ความยาวประมาณ5นิ้ว แล้วก็มา ซอย ค่ะแล้วก็ดัดนิดหนึ่งให้มันงอ แล้วก็ใช้กาวทาค่ะ